โอเคนะครับ คลิปในวันนี้เนาะก็จะเป็นส่วนของอีเวนต์ใช่ไหมครับคุณเจมส์นะครับก็คือส่วนของอีเวนต์
อืม
Brawlhalla สองพันยี่สิบห้านั่นเองครับก็จะมีอะไรใหม่บ้างก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับผมโอเคครับก็มาอยู่ในหน้าเกมกันแล้วใช่ไหมครับคุณเจมส์หน้าร้านค้านะก็อีเวนต์เนี่ยอย่างที่เรารู้ๆกันว่าเดี๋ยวนี้เขาขายเน้นขายมากคือ
ใช่แล้ว
bundle ใช่ไหมคุณเจมส์
ใช่ก็
ก็จะมี bundle skin มาด้วยนะก็หนึ่งอันไม่ใช่หนึ่งอันเขาเรียกอะไรที่มันเป็น skin แยกอันหนึ่งอันนะครับจะมี skin เดี๋ยวพูด skin เก่าก่อนแล้วกันนะอันแรกก็คือ Eleven Hollow Mark ยานครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับดาบปลอม <laughs> ดาบดำสัตว์ต่อไปครับคือ Gardener บอดวาครับก็จะเป็นบอดวาชาวสวนเนาะต่อไปครับก็คือ Stump ลินเฟยครับก็จะเหมือนนักชาวสวนเหมือนกันต่อไปครับก็คือฮาวาแรงจียุนนะครับอันต่อไปก็คือฮันนี่บรีโนนะครับต่อไปครับก็คือเอเวนฮอลโลนะครับสองอันต่อไปก็คือทีไทม์สกาเลตก็ดื่มน้ำชาแล้วอันสุดท้ายก็เป็นดูอีกเมอาร์จีเอลเชลสักอันนะครับ
ใช่ อืม เชลเชล
ซึ่งเชลเชลชวนชิมเอาไม่ใช่นะก็มีอยู่สองอันนะที่เป็น
อม
bundle แบบอ่าเรียกอะไรเดี๋ยแบบได้ skin ที่ซื้อแยกเนาะก็จะมีส่วนของอ่าอีเวนต์ฮอลโลมาร์กยากับรีโน่นะซึ่งเอาจริงก็คือทั้งสองอันเนี้ยเหมือนกันเลยก็คือมี
อ๋อใช่
sidekick แถมกันนั้น
อืม
ก็เหมือนซื้อ sidekick ราคาห้าสิบถ้าพูดจริงๆเพราะว่ารวม
ก็
skin ตัดราคา
ใช่
skin ไปนะครับเรามาพูดถึงแพ็คนี้ดีกว่า Mega นะซึ่งเอาจริง Mega ก็อาจจะน่ามันก็ความจริงก็ถือว่าน่าซื้อเพราะว่ามันค่อนข้างถูกประหยัดไปตั้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
ใช่
แล้วก็ได้ skin อิมุกิซึ่งมันยังไม่มาในรอบนี้นะรอบหน้าน่าจะมานะซึ่งเอาจริงผมว่ามันก็สวยแล้วอิโมกิ
อืม
skin เนี้ยเท่แหละ feel แบบมังกรไม้จะได้อ่าในส่วนอ่าฮิมังกรสอเออได้ส่วนของ
อืมที่มันก็สอบ
skin อิโมกิไปใช้ก่อนล่วงหน้าเลยหนึ่งปี
อืม
นะแล้วก็ได้ในส่วนของสแกโคนะครับเป็น sidekick ที่มีในทุก bundle เลยแต่ว่าถ้าผมแนะนำให้ซื้อจริงนะคือ bundle นี้เพราะอันอื่นมันซื้อแยกได้ไงค่อนข้างคุ้มกว่านะแล้วก็ได้โพเดียมด้วยนะฟอร่าคือเอาจริงๆก็แค่สองอันแค่อะไรนะสามอันแรกก็คือคุ้มราคาละสามอันแรกมันก็เท่าไหร่แล้วสี่ร้อยหกสิบแล้ว
อืม อืม
<laughs> ก็คือกำไรแล้วนะ
ใช่
แล้วก็ยังมีในส่วนของ emote อีกสามอันนะก็ประมาณนี้สำหรับ skin นะส่วน skin อิโมกิก็อาจจะไม่รีวิวอะไรเยอะก็แค่นี้แหละ <laughs> นะครับ
มันไม่ได้มีเอฟเฟกต์มันหน้าตามันเป็นยังไงก็อย่างนั้นเลย
ใช่ ใช่ครับมันเป็น skin ระดับธรรมดานะถ้าเกิด skin event มันมีแบบระดับ mythic ระดับ epic นี่น่าจะน่าน่าสนใจอยู่
ก็ใช่
ก็ดูขายได้อยู่นะครับต่อไปครับก็คือโพเดียมเนาะก็เป็นฟอร่าบลินส์นะครับก็จะเป็นแบบนี้ก็สวยอีกแบบนึงนะก็ใครอยากได้อันนี้ต้องจัดเลยนะครับ <laughs> เพราะว่ามันเปลี่ยนทุกปีโพเดียมนะก็อย่างคุณเจมส์นี่เดี๋ยวจัดเลยคิดมัด
ใช่ อ๋อเอารถไฟ
เอารถไฟนะครับต่อไปครับก็เป็น emote เนาะก็มีอันเดียวเนาะก็คือ Flying ไอไฟอาคายนะครับก็คือลมเย็นๆเราก็เล่นว่าวนั่นแหละครับ
อืม
โอเคก็มีอันเดียวแหละต่อไปครับ sidekick เนาะ sidekick เนี่ยก็จะมีน้องคิดนะก็คือหมานะครับก็แบบนี้แหละแล้วก็มีส่วนของ Scarecrow ที่อยู่ในอันนั้นนะมันเดินอวตารจะมีในส่วนของอาร์ Fluttering Monarch นะครับในส่วนของเหรียญแมมมอสเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของซื้อได้จากคลังเกมจะอีกอันนึงแบบอะไรอะไรนะใช้เหรียญในเกมเนาะจะเป็นส่วนของอันนี้ก็คือ
อืม
Sleeping Ceiling นะน้องน่ารักนะครับกับอันนี้ด้วย Ring สอง Bird นะโอเคแล้วก็อันนี้อันใหม่เนาะก็เมื่อก่อนน่าจะไม่มีเนาะไอ emote ของพวกนี้น่าจะเพิ่งมา
ก็น่าจะนะไม่ไม่คุ้นเลยก็น่าจะใหม่แหละ
อืมสามสาม สามอันคือสามอันบนคืออันใหม่นะอันล่างน่าจะมีอยู่แล้วละก็เริ่มเดี๋ยวทวนให้แล้วกันนะก็มี Hollow Even Hollow Sure เออนั่นแหละยักษ์ไหลอ่ะอ่านไม่ถูกก็ขออภัยนะต่อไปก็คือ Honey Bee Rate นะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นส่วนของ
อืม
T Time Smart นะขยับด้วยนะส่วนอีกสามอันไม่ขยับนะแต่ว่ามาดูกันนะก็คือ Even Hollow Saw นะครับทำไมอันนี้มันเป็นแค่ชื่อ <laughs> มันไม่มีคำว่าตับดาว
มันมันน่าจะยาวไปมั้งไม่รู้
อ๋อ
เอ๊ะเดี๋ยวมันอีเวนต์ฮอลโลเลยแต่มันก็
น่าจะเขียนผิดมากกว่า น่าจะเขียนผิด เพราะว่าปกติมันน่าจะเป็นชื่อ skin ตามด้วยชื่อ emote อันนี้น่าจะเขียนผิดนะครับงงเลย
อืม
นะครับต่อไปครับก็คือดูอีกเมติงนะครับก็จะแบบนี้เลยแล้วก็อันสุดท้ายก็คือ Gardener Lark นะครับหน้าตาพี่แกนี่โคตรชาวไร่เลยวะ นะครับแล้วก็สีนะก็สีก็จะเป็นสีของอ่าวันวันวาเดนนะวาเดนเออนั่นแหละรูมนะก็จะเป็นสีนี้สีอีเวนต์นะก็ออกชมพูใช่ไหมคุณเจมส์
อ๋อ ชมพูเขียวขาวประมาณนั้น
เขียวนะนะครับผมก็ชอบก็จัดได้ครับซึ่งถือว่าเป็นสีที่มีราคานะไม่ใช่สีถูกนะสามพันนะใครที่ชอบก็จัดได้นะครับต้องต้อง request เลยต้องดูพี่ดักก่อนถ้าใส่พี่ดักแล้วสวยคือการันตีว่าสวย
อื ม เออมันแบบเป็นตัวที่ก็ได้แหละมั้งไม่รู้อะสีผมแปลกดิ
ได้เหรอ นะครับก็นั่นแหละมันก็มีดักตัวเดียวแหละที่ต้องรู้นะครับโอเคครับนั่นมาดูต่อที่อัปเดตต่อไปกันเลยดีกว่าครับโอเคครับไม่ถึงอย่างต่อไปละก็จะเป็นส่วนของของแจกเนาะมันก็จะแจกมาใช่ไหมคุณเจในส่วนของฉายาเนาะก็
อืม
จะเป็นในส่วนของอันนี้เลยนะครับก็คืออ่านว่าอะไรวะ for for leaching อ่ะน่าจะอ่านประมาณนั้นแหละนะครับ
อืม
ก็เดี๋ยวขึ้นตอนได้ไว้ด้วยนะว่าเป็นยังไงนะครับก็นั่นก็คือทั้งหมดของอันนี้แหละไม่ไม่มีอะไรแล้วแหละอีเวนต์ก็มีแค่นี้แหละนะครับเน้นขาย skin นะเดี๋ยวนี้นะมันก็เป็นแบบนั้นไปเลยตลอดนะใครอยากเห็น
อืม
skin อิโมกิเต็มๆนี่ครับกลางจอเลย ได้เหรอโอ้ยเขาก็เหมือนเขาเป็นในนี่ด้วยนะเขากินผักด้วยนะนะครับ
อ๋ออืม
ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็ที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด sub ให้เราด้วยนะครับก็ประมาณนี้เลยสำหรับคลิปในวันนี้ก็สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ